สวัสดีจ้าพี่น้อง มากินข้าวนำกันจ้า มื้อนี้ก็มีหลายอย่างอยู่พี่น้อง แต่สินำเสนออันนี้ พี่น้องเคยกินบ่จ้า แจ่วไข่พี่น้อง แจ่วไข่จ้า ป้าอ้วนเคยกินตอนเป็นเด็กน้อย แม่เฮ็ดให้กินแซ่บอยู่เด้พี่น้อง ก็มีพะแนงหมู มีหมูทอด ไข่ต้ม แล้วก็ดอกแคลวกจ้ะ บักบวบต้ม มาเด้อพี่น้อง มากินนำกันจ้ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ป้าอ้วนจัก 3 นาที แล้วก็พี่น้องท่านใดที่เข้ามารับชมเป็นเพื่อนใหม่ก็ฝากจัก 3 มื้อก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวป้าอ้วนสิกลับไปหาเด้อจ้ะ เพื่อนเก่าก็สู้ๆ ไปนำกันจ้ะ พี่น้องมาเด้อจ้ะ ทั่วประเทศไทย ทั่วโลกมากินนำกันจ้ะ พะแนงหมูจ้ะ อันนี้ซื้อเอาพี่น้อง อันนี้เฮ็ดเอา แซ่บๆ พี่น้องมาเด้อจ้ะ หวานโพด พะแนงหมู คิดพ้อตอนเป็นเด็กน้อยพี่น้องเอ้ย คิดฮอดแม่ แม่ลาวเฮ็ดให้กิน สิเว้าความเก่าความหลังให้ฟังพี่น้อง อย่าว่าเด้อ อย่าดราม่าเด้อพี่น้อง สมัยก่อนมันจนเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่นิทานกล่อมมาเล่าสู่ฟัง พี่น้องก็สิว่า สมัยก่อนมันจน ป้าอ้วน แม่ แล้วก็พี่สาวสามคน ไปเก็บเห็ดพี่น้อง บัดนี้มันมีไข่ต้มอยู่หน่วยหนึ่ง แล้วก็มีแจ่ว ก็ไปสามคนเนาะ แม่ก็ย้านไข่กินบ่คู่กัน แล้วก็เอามาหยำๆ ใส่แจ่วนั่นแหละพี่น้อง แซ่บแซ่บ ไข่ต้ม แกงใส่ฮอด คักแท้ พี่น้องเคยกินบ่จ้ะ แซ่บอยู่เด้พี่น้อง เฮ็ดคือแจ่วเฮานี่ล่ะ เพียงแต่เฮาต้มไข่แล้วก็ไปตำใส่พี่น้อง ผู้ใดมักไข่หลายก็ใส่หลาย แต่ว่าป้าอ้วนว่าถ้าใส่ไข่หลายมันสิบ่ได้กลิ่นบักพริกพี่น้อง ป้าอ้วนใส่ไข่หน่วยเดียวจ้ะ หมูทอด หมูทอดก็ถ้าหมูบ่ลงก็บ่กล้ากินดอกพี่น้อง หมูแพงก็บ่กล้ากินดอก ถ้าอยู่หมูมันถูก ถูกแล้ว เซ่บพี่น้อง แจ่วไข่ คนทางนี้เพิ่นกินหวานพี่น้อง โอ้ย ไข่พะโล้นี่ โอ้ย จำว่าเสื่อม ป้าอ้วนล่ะบ่มักกับข้าวหวานแหม มาเด้อพี่น้อง แซ่บเลยจ้ะ แจ่วไข่ คั่วบักพริก คั่วหอม คั่วกระเทียมพี่น้อง กินข้าวกับแจ่วมื้อใดนี่เจริญอาหารมากพี่น้อง บวบก็บ่กินคำ สมัยเป็นเด็กน้อยไปเก็บเห็ด โอ้ย เห็ดบ่อึดพี่น้อง อยู่จังหวัดเลยหลายหลาย เทื่อละเต็มตา ซุมื้อนี้มันเพิ่นบ่ให้เก็บแล้วล่ะ ได้หาบลงมาเอาแหมพี่น้อง เห็ดหลายหลาย กินจนว่าบ่รู้จะเฮ็ดหยังกิน ได้นึ่งกินกับแจ่วซื่อๆ พี่น้อง เห็ดดินเนี่ย มันหลายหลาย ซุมื้อนี้บ่มีแล้ว หายากละ เพิ่นก็บ่ให้ไปเก็บพร้อม เบิ่งเวลาพี่น้อง ตาก็บ่ดี ยอดแคนี่ลวกกินกับแจ่ว ป้าอ้วนมักๆ พี่น้อง หวาน เดี๋ยวสิแกงกินเองจักมื้ออยู่พะแนง เดี๋ยวก่อน อีก 10 นาทีแล้วพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ป้าอ้วนสิได้ลากันเด้อจ้าพี่น้อง ฝากดูแลเจ้าของเด้อจ้าพี่น้อง เฮาต้องรอดพ้นจากโควิดเด้อจ้า สวัสดีค่ะ